สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง สาวบ้านดงคนกาฬสินธุ์จ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าว มื้อนี้มีเมนู อันนี้คือ
เว้าแห้งๆแหน่
หมู มีข่าตะไคร้เตรียมไว้แล้วนะคะ อันนี้คือฟักทองก็คือบักอือจ้า บักอือ บักพริกเขาก็เตรียมไว้แล้วนี่ผัก เตรียมไว้แล้วค่ะ มาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้ะ
มียาชนิดใดที่สามารถทำให้คนรู้สึกกล้ามเนื้อเอ็นอ่อนล้าเหมือนกับผมสิ่งหอมบ้าง จะทำให้คนหมดแรงอ่อนล้าเหมือนจะหลับ จริงๆมันไม่ยากเลย ถ้าใช้กับเจ้าฝีมืออยู่ในเพียงเครื่องช่วยยา ตามร่างกายพากันตกสิ่งของ เกรงว่าคงไม่มีวิธีอื่นอีกแล้ว เครื่องช่วยยา
พี่มาน้ำให้แม่เนี่ย
มีแผน
กว่าสิเอามาได้กับไหม้หม้อพอดี ฮ้อนก็ฮ้อน บ่มีคนถือกล่องให้เนาะ เฮ็ดผู้เดียวจั่งซี้ล่ะ <laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดไป เฮ็ดผู้เดียวก็เฮ็ดได้ดอก นี่ก็สิคั่วหมู คั่วหมูให้มันสุกกันเนาะ คั่วหมูเราก็สิใส่บักพริกไปนำ บักพริกที่ตำไว้ มื้อนี้แกง อ่อมหมู ใส่บักอึ ทั้งฮ้อนเด้อนี่ โอ้ใส่เผ็ดแต่ลูกสิกินบ่ได้ ลูกก็เผ็ดแน่ก็บ่กินแล้ว ขั่วหมูให้สุกก่อน
ยาจะละลาย
หม้อสิขวมบ่นี่ มือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่ง ขั่ว หมูก็สิเป็นติดมันจักหน่อยมันก็สิแซ่บ หมูก็สิเริ่มสุกแล้ว สวัสดี 2,000 คน 2,000 คนแล้ว ตอนนี้คนดู 2,000 คนแล้วค่ะ มามาพี่ดามากินน้ำกัน มาค่ะ มามา เนี่ยบ้านนี่กิน จังสี่เลยเด้อ บ่อ้วนสิไปไส หมูติดมัน เพื่อมีรายได้นำกระเจ้า โอ้กำลังสุกแล้ว คนบ่ได้แล้วเด้บัดนี้นี่มันสิแตก
แม่เปิดไฟให้นะ เปิดไฟให้นะ
เปิดไฟมัน
เปิดไฟหยัง
บอกให้ปิดประตู
พ่อปิดไฟพิมพ์กับเปิดประตูพ่อปิดเปิดไฟพิมพ์กับปิดประตู
เดี๋ยวกันเด้อ อย่าฝ่าวิ่นหัวเด้อผู้เบิ่งอ่ะ ปรุงก่อนมันมีมือ ใส่เกลือจ้าใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย แต่บ่เน้นใส่หลายดอกแซ่บอยู่แล้ว
แม่ ยาเด้ถุงยาเด้
ปรุงแล้วกันเด้อเสียเบิ่งหน้าตามัน สวัสดี 2,000 คน ใส่ปลาแดก อยากให้เห็นตอนปรุงอยู่ได้แต่บ่มีคนถือกล่องให้เนาะ มีคนถือกล่องให้ จมอยู่ผู้เดียวยังล่ะ ไปเฮ็ดงานก็บ่ได้เว้าเด้ กินข้าวก็กินแบ่งแยกกันกิน บ่มีหมู่เว้าเนาะ ผู้ใดเหงามาเว้านำเป็นหมู่แหน่นี่ ชิมก่อนเด้อ พอดีปรุงรอบเดียวจบค่ะจบ มันแสบอยู่แล้วนะ เฮ็ดจังได้ก็แสบ ใส่ผักไปก่อน มีหอดบักลูกโดดเด้อนี่ บักพริกลูกโดด ผู้ใดบ่เผ็ดก็หาบักพริกกินกับโลด
ไม่ได้กินหยัง
มันสิได้กินหรือมันสิได้ขวม สุกแล้วบ่ต้องคนดูเดี๋ยวมันบักอื้อสิแตก มื้อนี้แกงลาวๆมื้อนี้ ชิมอีกก่อนแซ่บ เฮ็ดเองแซ่บเอง สิว่าแกงหมูใส่บือคือเห็นแต่ผักบัดสิว่าเด้ นี่ค่ะ คือกับหมูคนดูมันละสิแตกก่อนล่ะ
ตอนนี้มันใส่ไว้
อ๋อแม่นอยู่ป้าใส่หม้อแล้วมันจั่งแซ่บ คันบ่ใส่หม้อก็บ่ได้กิน คันบ่ใส่ปากก็บ่ได้แซ่บอีกเด้ ใส่ปากมันยังแซ่บว่าซั่น เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะเฮ็ดเสร็จแล้ว
ทำนั่นละ
จะไปกินข้าวแล้ว ฝากไปติดตาม
กดไลค์กดแชร์
ช่อง YouTube ให้แหน่เด้อ สาวบ้านดงคนกาฬสินธุ์จ้า
ไว้เจอกันคลิปหน้า
คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ
ไว้พอกันคลิปหน้า
พี่อ้อยมาซ่า ไปแล้วกินข้าวแล้วเสร็จแล้ว
แล้วเจอกันคลิปหน้า
เดี๋ยวมาเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งใหม่ บ๊ายบาย กินแล้วหิว
ว้าว